สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ploy to Present นะคะสำหรับ อี พี นี้ขอตั้งชื่อว่า Ploy to Plants วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ โดยเราจะมีต้นไม้ที่สั่งมาจาก Facebook นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นกลุ่มของคน local ที่ขายต้นไม้ในราคาถูกมากๆ ต้นไม้ที่หายากแต่ขายในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันแล้วก็ปลูกต้นไม้ด้วยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะทุกคนวันนี้พลอยจะมารีวิวนะคะ วิธีการซื้อต้นไม้ยังไงให้ได้ราคาถูกแล้วก็เป็นต้นไม้ที่หายากนะคะในอเมริกานะคะเอ่อพลอยมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งใน Facebook ใช่ไหมคะที่พลอยสั่งออนไลน์แล้วเนี่ยเขาก็ส่งมาให้นะคะดูสิคะ คุณคนนี้ค่ะที่พลอยสั่งมานะคะ ชื่อคุณเฮเตอร์เขาบรรจุมาให้สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ก็เป็นต้นไม้หลายแบบที่หายากแล้วก็เอ่อที่เขาทำกันคือมันจะเป็นแนวแบบ local ที่แบบว่าเหมือนเราเราเนี่ยค่ะ ซื้อมาแล้วแล้วเราก็ทำการ propagate หรือว่าเอ่อปลูก ทำการปักชำให้รากเกิดขึ้นนะคะ อุ้ยดูสิคะปักชำให้รากเกิดขึ้นจากนั้นก็เอาลงเว็บไซต์ Facebook แล้วก็เอาขายนะคะ ให้กับคนในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ไม่เอ่อ ไม่แพงนะคะ ดูสิคะเขาห่อมาอย่างละมุนละไมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะมันดูดีมากเลยค่ะ นี่พลอยสั่งมาสามต้นนะคะ เนี่ย เนี่ยต้นนี้นะคะ
ราคาจับต้องได้
ต้นที่สองราคาจับต้องได้ใช่ประมาณห้าดอลถึงสิบดอลนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่สามนะคะ โอ้โห เดี๋ยวดูซิดูซิดูซิ เดี๋ยวค่อยๆแกะนะคะ ค่อยๆแกะน้องคนนี้ไม่อยากแบบ ไม่กล้าฉีกเลยอะ เดี๋ยวต้องจำวิธีห่อนะคะ เผื่อแบบว่าเผื่อตัวเองไปขายเองในอนาคตค่ะ อ๋อ ดูสิคะ Oh my gosh, so cute. โอ้ยโอ้ยสวยมากเลยอะค่ะ so cute ค่ะ ดูสิคะดูต้นนี้ค่ะ ที่เรามาดูต้นที่สองกันนะคะ ต้นที่สองคือโฮย่าโรบนะคะ โฮย่าโรบ ต้นที่สองก็มาแล้ว แกะก่อนนะ อันนี้มายังไงเอ่ย ดูสิ อ๋อ เขาก็จะมาอย่างนี้ค่ะ โอ้โห
Fluffy.
ดูสิ fluffy มากเลยค่ะ เบเลอร์ยังชอบเลย นะคะ
Wait, is there a cactus inside?
ต้นนี้ต้นนี้พลอยซื้อสิบดอลลาร์นะคะหนึ่งใบเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ โฮย่าโรบนะคะ ตัวนี้นี่ก็สิบดอลลาร์เหมือนกันค่ะ ระวังค่ะลูกอ่ะ
ไม่แล้วอย่าไปจับ
นี่ค่ะ หูยโฮย่าโรบค่ะ นี่ก็สิบดอลค่ะ
I keep the fluffy.
Hold on baby, that's that one dirty, okay, just put it back. แล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะโหคุณคนนี้ใหญ่นิดนึงนะคะ นี่คือนีออน เอ่อ พาโท คิดว่านะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้มันมีชื่อต้นไม้ที่ต้องแบบ ให้จำเยอะแยะเลย เป็นอะไรที่เราแบบว่า โอ้ มาแล้วค่ะ โอ้ยดูสิคะน้องวันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ โอ้โห อาจจะมี ใบแบบ คือมันมาจากฟลอริดานะต้นนี้ อุ๊ย หักหรือเปล่า เออ หักนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลี้ยง เลี้ยงเอง เลิศมากค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ table นี้นะคะ ก็คือคุณพ่อปู่คุณแม่ย่าซื้อมาให้นะคะ แล้วเขาก็มาทำการ ปรับให้ ตัวนี้นะคะ ตอนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ แต่เรามาทำการ spray paint นะคะ แล้วก็ใส่ชั้นตรงนี้ ส่วนชั้นล่างนะคะ เราก็จะเอาชั้นใส่ลงไป แล้วก็ซื้อของพวกนี้ค่ะมาตกแต่งนะคะ นี่ก็เป็นพวกชั้นวางต่างๆนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้านข้างเพราะที่เราจะได้ใส่ต้นไม้ได้หลายๆแบบ ตอนนี้น้องๆก็รอ รอบ้านใหม่ บ้านหลังใหม่นะคะ น้องๆก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาเข้าแถวเรากันอย่างมีความสุขเลยค่ะ
ถ่ายคนยูทูบเบอร์ด้วย
ดูน้องๆ ตอนนี้หนุ่มๆก็แข่งขัน
โอ้อันนี้มันหล่น
ได้ไหม
ได้ได้ได้ มันมาแบบนี้แหละ ใช่
พามารีวิวนะคะ Plant Station ของพลอยเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะพลอยก็จะใส่พืชที่ต้องการแสงนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพวก succulent นะคะ พวกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ข้างใต้ก็จะมีน้ำนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเกิดสร้างความเป็น humid นะคะ ส่วนนี้ก็คือเอ่อ string of heart นะคะ น้องกำลังใบกำลังแตกเลยนะคะ เนี่ยใบนี้ก็กำลังแตกเลยนะคะ พอลงมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เป็น กระถางเล็กๆค่ะ จริงๆเจ้าตัวนี้ก็ชอบแสงรำไรอยู่นะ ก็เดี๋ยวเอาลงมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ใส่กระถางเล็กๆที่เราเพิ่งเสียบปักชำนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้เขาก็ ยังไม่ต้องการแสงที่แรงมากเท่าไหร่นะคะ แล้วพอลงมาชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเอ่อที่ให้ปลูกต้นไม้นะคะ โดยตรงเนี้ย พอดีกระถางมันแตกระหว่างยกมาค่ะพลอยก็เลยต้องเอามาใส่ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวรอ ปลูกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าตรงนี้เห็นไหมมันมีหน่อขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ก็เอาแยกใส่กระถางจะเอาแยกใส่กระถางเล็กนะ แล้วก็ให้มันแตกหลายๆ ต้นนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็มีนะคะทุกคนก็จะเป็นที่ที่ใส่กระถางต่างๆนะคะ ที่บางทีพลอยต้องทำการแบบว่าดูแลเขานิดนึงอย่างเจ้าต้นตัวเนี้ยพลอยต้องเอ่อตัดกิ่งที่มันดอกมันร่วงหมดแล้วอะค่ะเดี๋ยวต้องทำการดูแลรักษาก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นสถานปฐมพยาบาลนะคะ เพราะว่าเอออย่างเจ้าต้นตัวนี้นะคะก็คือพยายามรอให้รากมันออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นสถานปฐมพยาบาลตรงนี้อีกเหมือนกันเช่นเคยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกต้นไม้ที่ เออเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็จะต้องทำการปลูกเปลี่ยนย้ายกระถางนะคะ ต้นนี้ก็กำลังจะเกิดเลยนะคะ ก็มาไว้ฝั่งนี้ ส่วนเจ้าต้นนี้ก็คือ ที่มาเลยนะคะ คือว่าเพิ่งเอามาเสียบนะคะ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันกิ่งมันมันหักพลอยก็เลยเอามาตอนไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็เกิดอันใหม่มาละนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆปลูกไปนะคะชั้นล่างนะคะ ตรงนี้พลอยก็จะเก็บพวกเอ่อพอตต่างๆนะคะ กระถางต้นไม้ต่างๆนะคะ ที่พลอยซื้อสะสมไว้นะคะ ส่วนขวดเหล้าตรงนี้นะคะพลอยก็เอาไว้ทำพวกเทอราเรียมนะคะ เพราะว่าพลอยก็สนใจเกี่ยวกับเทอราเรียมเหมือนกัน แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ในนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพวกที่พลอยเพาะชำนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นต้นไม้ที่ยังไม่ต้องการแสงแดดมากนะคะ อย่างนี้นะคะ ซัคเคเลนนะคะเนี่ย เอามาวางไว้เห็นไหมคะ เกิดแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เพาะชำไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าน้องแตกนะคะ ก็ค่อยย้ายกระถางอีกทีนะคะ อย่างน้องคนนี้ก็เกิดรากแล้วเหมือนกันนะ คนนี้ก็ก็พยายามเกิดรากแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาแบบ เติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วเราค่อยทำการย้ายค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่มีราก เอาจิ้มไว้ก่อน นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็น เอ่อ ใส่มอสเอาไว้นะคะ มีพวก string of heart อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใส่ภาชนะแบบนี้เพื่อให้มันเกิด humid นะคะ สร้าง humid ให้พ่อน้องน้องเขาชอบมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ในนี้รอให้น้องแตกเหมือนกันนะคะ พวกนี้ก็เป็นพวกที่พลอยเพาะชำไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่แบบว่าเอากิ่งมันมาเสียบเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำการทดลองต่างๆนะคะ ก็จะเอาเก็บไว้ตรงนี้ ส่วนนี้ก็เป็นชั้น storage ข้างล่างนะคะ กะว่าจะใส่ดินแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้จัดเลยค่ะ เดี๋ยวจัดมาแล้วก็ค่อยว่ากันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพลอยก็จะใส่ดินนะคะที่ผสมไว้แล้วนะคะ ซึ่งดินตัวนี้นะคะพลอยใช้สูตรเอ่อหลายแบบ ด้วยกันนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยจะใช้ เอ่อ ดินสำหรับ succulent นะคะ ก็คือมีส่วนผสมเอ่อมี sand ด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นก็มีเลก้าด้วยนิดนึงนะคะ มี sand แล้วก็สีขาวๆนี่เขาเรียกว่าเพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์เนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้ดินไม่อุ้มน้ำนะคะ แล้วก็ทำให้รากของต้นไม้ไม่เน่านะคะ ซึ่งเราก็กะปริมาณเอาเลยนะคะ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะคะ ตามความชอบค่ะ <laughs> ปลูกต้นไม้ก็เหมือนทำกับข้าวนะคะ ไม่ค่อยมีสูตรตายตัว ก็ลองลองหลายๆแบบว่าทำยังไง ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า cat litter นะคะ ก็คนเลี้ยงแมวก็จะรู้นะว่าคืออะไรที่เขาวางไว้แล้วแมวก็จะมาเอ่อ ก็ใส่นิดนึง ตัวนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเพอร์ไลท์นะคะ เลยที่จะช่วยไม่ให้ดินอุ้มน้ำมากนะคะ แล้วก็พลอยจะชอบใส่ตัวนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่า Earthworm Casting นะคะ Earthworm Casting ก็คือเหมือนเป็นดินที่ช่วยบำรุงนะคะ เพื่อจะให้ต้นไม้เนี่ยเอา nutrient นะคะ ดูดซับ nutrient ไปด้วยในตัวนะคะพลอยก็จะใส่ไปด้วยนะ แล้วก็คลุกทำการผัด <laughs> ผัดดินค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะพลอยก็จะใส่ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยตัวนี้นะคะก็คือเป็นมัชรูมเหมือนว่าเป็นปุ๋ยหมักนะคะ จากผักมันก็จะ เป็นออร์แกนิกนะคะ จะใส่นิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ผัดก่อน <laughs> เสกดินก่อนค่ะ โอ้ ที่พลอยจะปลูกนะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ Syngonium Albo นะคะ ซึ่ง Syngonium Albo ตัวนี้นะพลอยจะเลือก เอ่อ pot ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะราคา ไม่ถึงกับว่าสูงมากนะคะ ยังสามารถเอื้อมจับได้อยู่นะคะ ที่พลอยซื้อตัวนี้ก็ใบหนึ่งประมาณ สิบดอลลาร์นะคะ หรือสามร้อยกว่าบาทนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เขาใส่ sphagnum moss มานะคะ โดยวิธีการปลูกของพลอยพลอยก็จะยังคงเก็บตัว sphagnum moss ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหา เอ่อ หากระถางนะคะ ที่มีความใกล้เคียงกับไซส์ของเขาค่ะ เพื่อที่ไม่ทำให้เขา freak out นั่นเองนะคะ นี่เราก็มาดูเห็นไหมคะ รากเขาจะสวยมากเลย เห็นไหมคะ beautiful สำรวจ anatomy นะคะ แล้วก็ลงมาดูที่กระถางบ้างนะคะ ว่าเอจะใส่ตัวไหนดีนะ ที่จะทำให้ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ อันนี้ก็โอเค แต่ว่ามันก็ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยอีกนั่นแหละนะ ก็คงเอาตัวนี้ดีกว่า นะคะ จะใส่ตัวนี้นะคะ ในกระถางแล้วนะคะพลอยก็จะทำการใส่ ดินลงไปนะคะ พอได้สักครึ่งกระถางแล้วนะคะ พลอยก็จะใส่ทั้ง sphagnum moss นะคะ เพราะว่า ตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนว่า transition นะคะ ไม่ให้ ดอกไม้มัน เอ่อ ไม่ให้ต้นไม้มัน freak out อะค่ะ เพื่อที่จะไปลงดินเลยอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือมัน ติดชินกับสภาวะของ sphagnum moss นะคะ ถ้ามันลงลงดินเลยปุ๊บเนี่ย รากมันจะ freak out อย่างเงี้ยในการปรับตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มแบบ ช่วยให้การ transitioning ของมันแบบว่าราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีความแบบว่ายังไงอะเขาเรียก ทนุถนอมในทุกๆบทบาท เอาใจใส่นะคะ ต้นไม้เขาก็เหมือนคนนะคะ เขาก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนคน อนาโตมีของเขา การเจริญเติบโตและทุกๆอย่าง การเกิดโรคนะคะ การที่ต้องการได้รับความดูแลเอาใจใส่อะค่ะ ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องใส่ใจนิดนึงนะ ในการดูแลเขานะคะ อ่า เรามี sphagnum moss อยู่ข้างในนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพลอยก็ไม่ห่วงนะ แล้วก็เดี๋ยวถมตรงนี้ให้มัน เต็มเต็มไปเลย เสร็จแล้วค่ะ สวยงาม ก่อนรดน้ำเขานะคะ ก็ไม่ลืมที่จะฉีดสเปรย์นะคะ สเปรย์ฆ่า insect ต่างๆ แล้วก็รดเขาไปเลยนะคะ